ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by แอนโทนีสไตล์ประจำวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้อะไรยังไงเปิดตารางทีมอันดับที่สองดีที่สุดเวียดนาม มาเลเซีย อินโด ใครจะเข้ารอบฟุตบอลชายซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า เมื่องานนี้ทางด้านของฝั่งควันหลงหลังอินโดนีเซียหนึ่งในทีมเต็งแย่งแชมป์กับทีมชาติไทยสุดช็อกนะฮะ ลงสนามเปิดสนามสถานการณ์พลิกพ่ายให้กับทีมชาติฟิลิปปินส์ ศูนย์ต่อหนึ่ง การแข่งขันฟุตบอลชายซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า กรุ๊ป สี่ สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี ซึ่งนั่นส่งผลให้อินโดมีโอกาสตกรอบสูง โดยนัดต่อไปจำเป็นต้องชนะเมียนมาสารเดียวเท่านั้น เพื่อจะลุ้นเข้ารอบฐานะที่เป็นอันดับที่สองดีที่สุด โดยอัปเดตตารางคะแนน ทางด้านของฝั่งอันดับสองดีที่สุดนะฮะซึ่งเอาเพียงแค่อันดับที่หนึ่งของตารางคะแนนผ่านเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศ ซึ่งต้องชิงเข้ารอบกับทีมอันดับที่สองของกรุ๊ป บี อาจจะเป็นเวียดนามหรือมาเลเซีย โดยเวียดนามจะพบกับมาเลเซียในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่จะถึงนี้ ก็เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้ค่อนข้างที่จะไม่มาตามนัดแล้ว เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ฟิลิปปินส์ชายหญิงล้มทีมเต็ง ในศึกฟุตบอลซีเกมแมตช์เดย์ที่สองโดยการแข่งขันมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพกลุ่ม ซี นัดที่สอง ทีมชาติฟิลิปปินส์ลงสนามพบกับทีมชาติอินโดนีเซีย ณ สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี เมื่อวันที่ แปด ธันวาคม โดยในเกมนี้เป็นทางด้านของฝั่งทีมชาติฟิลิปปินส์ที่เฉียบคมกว่าสามารถเฉือนเอาชนะทีมชาติอินโดนีเซียแชมป์เก่าไปได้ หนึ่งต่อศูนย์ ทำให้ฟิลิปปินส์นั้นแข่งไปสองนัด ชนะทั้งสองนัดการันตีเข้ารอบรองฐานะที่เป็นแชมป์กลุ่มในครั้งนี้แน่นอนอยู่แล้ว ส่วนด้านฟุตบอลหญิงทีมชาติฟิลิปปินส์ก็ไม่น้อยหน้า มีการลงแข่งขันเช่นเดียวกัน โดยเจอกับทีมชาติเวียดนามในครั้งนี้ ก่อนสุดท้ายจะเป็นสาวฟิลิปปินส์ที่โชว์ฟอร์มพลิกล็อก เอาชนะทัพดาวทองไปหนึ่งต่อศูนย์ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของกรุ๊ป สี่ ศึกซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ทีมชาติอินโดนีเซียจะพบกับทีมชาติเมียนมาเพื่อจะลุ้นอันดับสองดีที่สุดขณะที่ฟุตบอลหญิงฟิลิปปินส์ต้องพบกับสิงคโปร์ในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่องานนี้บิ๊กทินเผยความพร้อมตัวเล็กช้างศึกก่อนที่จะลุยป้องกันแชมป์ซีเกม สุทินบัวตูมผู้จัดการทีมฟุตซอลทีมชาติไทยได้กล่าวถึงความพร้อมของลูกทีมก่อนลงทำศึกซีเกม สองพัน ยี่สิบห้า ชี้เป้าหมายคือคว้าเหรียญทองอีกสมัย โดยเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ณ สนามซ้อมฟุตซอลอาคาร เอฟ เอ Thailand ฟุตซอลชายทีมชาติไทยชุดซีเกมทำการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนจะประเดิมแมตช์แรกในวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ ซึ่งการฝึกซ้อมบิ๊กทินสุทินบัวตูมผู้จัดการทีมชาติไทยได้ให้โอวาทให้กำลังใจเหล่าบรรดาแข้งฟุตซอลทีมชาติไทย ส่วนการฝึกซ้อมเน้นไปที่ความเข้าใจในการเล่นร่วมกัน โดยบิ๊กทินเปิดเผยครั้งนี้บอกว่าฟุตซอลชายทีมชาติไทยมีภารกิจสำคัญในการป้องกันแชมป์เหรียญทองซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า น้องๆทุกคนอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบและก็พร้อมสู้เพื่อศักดิ์ศรีของทีมชาติไทย ขอฝากเชิญชวนแฟนกีฬาไทยร่วมให้กำลังใจทีมฟุตซอลชายทีมชาติไทยเพื่อเป้าหมายเหรียญทองซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย สำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทยนั้นจะพบกับทีมชาติมาเลเซียมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม นัดแรกในวันที่ สิบห้า ธันวาคม เวลา สิบเก้านาฬิกา ณ สนามนนทบุรีสเตเดียม ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ฟุตซอลชายทีมชาติไทยในครั้งนี้กันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ช้างศึกกลับมาซ้อมซีเกมเข้มฮัสสันตามมาดูด้วยนะ โดยฟุตบอลชายซ้อมเข้มพร้อมกับเจอสิงคโปร์เสริมแท็กติกแบบกลุ่มนะ โดยฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดซีเกมลงทำการฝึกซ้อมต่อเนื่องเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชายมหกรรมกีฬาซีเกมรอบแบ่งกลุ่มกรุ๊ป เอ นัดที่สองที่จะพบกับสิงคโปร์ การฝึกซ้อมในครั้งนี้เน้นไปที่การทบทวนคอนเซปต์และก็ใส่แท็กติกแบบกลุ่ม โดยที่มีแอนโทนี ฮัตสัน เฮดโค้ชทีมชาติไทยชุดใหญ่ร่วมสังเกตการฝึกซ้อม สำหรับฟุตบอลชายทีมชาติไทยนั้นจะทำการแข่งขันมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม รอบแบ่งกลุ่มกรุ๊ป เอ นัดที่สอง พบกับพนักงานของสิงคโปร์ที่สนาม สนามราชมังคลากีฬาสถานในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม เวลา สิบเก้านาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก และก็แอปพลิเคชัน True Vision Now นะ ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยนะครับ ทีมชาติไทยกลับมาซ้อมกันต่อแล้ว เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงโอนิกิ อดีตเฮดโค้ชชนาธิปจารึกสองหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ที่เจลีกญี่ปุ่นนะ โดยโทรุโอนิกิเฮดโค้ชในวัย ห้าสิบเอ็ด ปี ชาวจังหวัดชิบะ สร้างชื่อให้กับตนเองกันอีกครั้ง หลังพาคาชิมะแอตเลอร์คว้าแชมป์เจลีก สองพันยี่สิบห้า โดยกลายเป็นภารกิจสำคัญครั้งสำคัญที่ส่งให้เขาเนี่ยทำสถิติใหม่ไปถึงสองประการในประวัติศาสตร์ฟุตบอลญี่ปุ่นในครั้งนี้ทันที ซึ่งโอนิกิเองนั้นก็เป็นกุนซือของชนาธิปสงกระสินตอนคุมคาวาซากิฟรอนตาเล่พาทีมได้สร้างยุคทองกว่าแชมป์อย่างต่อเนื่อง ล่าสุดนั้นสามารถคว้าแชมป์เจลีกเพิ่มเป็นสมัยที่ห้าในชีวิตผู้จัดการทีม ทำให้เขานั้นกลายเป็นคนกุนซือคนแรกที่คว้าแชมป์เจลีกมากที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์แซงหน้ากุนซือทุกคนที่ทำได้ นอกจากนี้โอนิกิยังกลายเป็นเฮดโค้ชคนแรกที่สามารถพาทีมคว้าแชมป์เจลีกได้กับสองสโมสรที่แตกต่างกัน สร้างบทพิสูจน์ถึงฝีมือและก็ความสามารถในการบริหารทีมระดับสูงอย่างแท้จริง โดยงานนี้ทำเนียบแชมป์ เจ วัน ลีกของโอโทรุโอนิกินั้นก็จะมีคาวาซากิฟรอนตาเล่สี่สมัยปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด สองพันยี่สิบ และก็ สองพันยี่สิบเอ็ด กับคาชิวะอาคาชิมะแอตเลอร์หนึ่งสมัยปี สองพันยี่สิบห้า โดยผลงานล่าสุดของโอนิกินั้นทำให้ชื่อของเขาถูก ยกย่องอยู่ในระดับต้นๆของกุนซือที่ประสบความสำเร็จที่สุดในเจลีกของญี่ปุ่นและก็ยังคงเป็นหนึ่งในแม่ทัพที่ถูกจับตามองมากที่สุดในวงการฟุตบอลญี่ปุ่นโดยเฉพาะหลังจากที่พาคาชิมะกลับมาพังงาดกันอีกครั้งในฤดูกาลนี้ก็เป็นว่างานนี้โอนิกินะผมไม่ธรรมดานะฮะอาจจะเห็นดีลอะไรหลายๆอย่างดีๆเกิดขึ้น ทางด้านของไทยกับเจลีกในเร็ววันนี้ก็เป็นได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ไม่รอดเลยนะเป่าไพโรจน์โดนแบนยาวแบบเงียบๆแล้วโดยกลายเป็นประเด็นร้อนที่หลายคนติดตามกันว่าจะมีการลงโทษแบนไพโรจน์บุญกำเนิดผู้ตัดสินอื้อฉาวในเกมที่ชลบุรี เอฟ ซี เปิดบ้านชนะบุรีรัมย์ สี่ต่อสอง ศึก บี วาย ดี ซี ไลออนซิก ลีกวันหรือไม่เหตุเป็นเพราะว่าชัยวัฒน์กันสุธาผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาผู้ตัดสินยอมรับเลยนะว่าไพโรจน์บุญกำเนิดนั้นผู้ตัดสินทำหน้าที่ผิดพลาดจังหวะให้ใบแดงเลชลี่อัคโบกับจังหวะเข้ายิงของโจนาธานเบอรินสกี้นั้นไม่ได้ทำฟาวล์แต่ล่าสุดนั้นมีการยืนยันแล้วว่าคณะ กรรมการผู้ตัดสินและก็คณะกรรมการพิจารณาวินัยมารยาทสั่งแบนยาวเชิ้ตดำหน้าหนวดรายนี้ออกจากสารระบบทำหน้าที่ผู้ตัดสินแล้ว โดยที่ยังคงไม่มีกำหนดการว่าจะกลับมาตอนไหนอีกด้วยแม้ว่าสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ไม่ได้ยื่นตรวจสอบแต่นี่เป็นความผิดพลาดที่ไม่น่าให้อภัยอย่างมากจนถึงขั้นที่เสีย นบนะครับผมหรือว่าอรนบสิงโตทองรองประธานสโมสรฉลามชล ยังออกมาเรียกร้องให้ยกระดับผู้ตัดสินในครั้งนี้มากกว่านี้ขึ้นไปซะอีกนะก็เป็นว่างานนี้ไม่น่าเชื่อนะฮะว่าคณะของเหตุเปาไพโรจน์เนี่ยจะโดน แบนแบบเงียบๆในครั้งนี้ต้องมาดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าเฮียแกจะกลับมานัดไหนของศึกในครั้งนี้กับไทยลีกกันแน่นะเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงที่ชานันชี้บอกเลยไม่ประมาทสิงคโปร์หวังช่วยชบาแก้วเก็บชัยต่อเนื่องโดยกันนี้ณสนามเทศบาลเมืองแสนสุขจังหวัดชลบุรีฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมต่อเนื่องเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนทำการแข่งขันมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม รอบแบ่งกลุ่มกรุ๊ปเอนัดที่สองพบกับสิงคโปร์ในวันที่ สิบ ธันวาคมนี้รายการดังกล่าวเองนั้นฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม เอ ร่วมกับสิงคโปร์และก็อินโดโดยการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มนั้นจะนำทีมแชมป์และก็รองแชมป์ของทั้งสองกลุ่มผ่านเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศซึ่งจะแข่งขันในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมขณะที่รอบชิงชนะเลิศนั้นจะแข่งขันในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมต่อไป โดยการฝึกซ้อมในครั้งนี้โค้ชหนึ่ง หนึ่งวฤทัยศาสตร์ทองเวียน หัวหน้าผู้ฝึกสอนเน้นไปที่การเติมเพิ่มเติมคอนเซปต์ของทีมและการใส่แท็กติกทั้งเกมรุกและก็เกมรับที่จะใช้ในเกมกับสิงคโปร์ซึ่งใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีโดยก่อนการฝึกซ้อมที่ชานันสดชื่นผู้รักษาประตูฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยกล่าวบอกว่าอันดับแรกเลยนะหนูเนี่ยดีใจที่ได้ลงเล่นซีเกมอีกครั้งครั้งที่สองเป็นของตัวเองเป็นการเล่นในบ้านด้วยซึ่งเกมที่แล้วกับการเจอกับอินโดนีเซียเป็นคู่แข่งที่เรานั้นจะประมาทไม่ได้เพราะเขามีโอกาสในการบุกครั้งเดียวเกือบที่จะเป็นประตูเลยการได้เล่นซีเกมในบ้านหนูรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากปกติดูแต่ในทีวีตอนเด็กๆเองก็มีความฝันที่อยากจะเล่นซีเกมอยู่แล้วครั้งนี้เล่นที่ประเทศไทยด้วยและจะพยายามทำผลงานให้ได้ดีที่สุดในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Anthony Style ประจำวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ